เจอกันอีกแล้ว
ผมเคยต่อ3 ปี
วันนี้นะครับ
กูต้าไปแล้วอะ
อุ้ยพึ่งพึ่ง พึ่ง อุ้ย อุ้ยพึ่ง อุ้ยพึ่งพึ่งพึ่ง
ผ่านเป็นไรรายงานตัว
หลังแค่นี้เหรอสิยุทธ
ไม่ตี
ฮะ
ไม่ตี
จัดไปสิ โอ้ใหญ่นะครับ
ตีทำไม
อย่าเพิ่งแตกเด้อ
ไม่เอาลังเนี้ยเล็ก
เฮ้ยไม่ได้ต้องเอา
เอาลังนู้น
เฮ้ยนี่ตัวบินออกมาเยอะนะพวกพี่นี่มานี่ตัวบินออกมาเยอะนะ เนี่ยบินผู้ยิ้วยิ้ว
ไปแล้วครับไปแล้วครับ พากันไปอีกแล้วครับ เอา จัดไป10 หลังวันนี้ ได้เปล่าสยุทธ10 หลังนะ เหนื่อยเหมือนกันเว้ยเดินแค่นี้
พม่าให้ดีเลยจะพุ่งมาเดินฟัน
ก็ ผ่านโทนก็มาตามระเบียบนะครับ ตามระเบียบ คนขึ้นบอกว่าแย่แล้ววันนี้
ตรงลัง
ไหน
ตรง
อุ้ยสองหลัง สองหลัง
หกหลัง
ไหนวะ
ไอ้เหี้ย อู้ไปเนี่ย
เฮ้ยอุ้ยนู่นน่ะ
หลัง
นู่นครับ อุ้ย ใหญ่ครับ ใหญ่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  จัดไปตรงไหนอีกหลังนึง อุ้ย อุ้ยพระเจ้า อยู่ในกระเซิงนู่นครับ
นี่ตรงนี้เจม
โอ้โห โอ้ใหญ่จริงใหญ่จริง จัดเลยครับ
วิวของเจ้า
หมดแล้วใช่ไหม
นู้นมีรังข้างบ้านเขาสองรัง
จัดไปจัดไป ก็ วันนี้ผ่านโทนมาไม่เสียเที่ยวแล้วนะครับ ต้องจัดต้องจัด
จัดสิรออะไรอ่ะ ไปบิ๊กขึ้นตอนนั้นน่ะ ออกไปมาแล้วอ่ะอายุไปมาแล้วก็ไปได้สิ
ครับเพื่อนๆผมก็มาถึงหลังเรียบร้อยแล้วนะครับผ่านโทน นี่ครับชมหน้าหลังพึ่งนะครับ กิ่งไม้มันบังนะครับ นี่นะครับหัวน้ำนะครับโอ้โหสุดยอดนะครับ ก้อนนี้เท่าไหร่เนี่ยเอาเพื่อนๆถ่ายมาครับถ่ายมาก้อนนี้เท่าไหร่ ก้อนนี้หัวน้ำเท่าไหร่ครับกิโลถ่ายมาครับ นี่นะครับ โอ้โหหลังใหญ่จริงๆนะครับได้หลังรอบซ่องไปนะครับ แล้วก็รอบแรกฉายๆหน่อยนึง ก็เอาออกหมดนะครับ เพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านเขาด้วย ต้องจัดนะครับ ก็ผ่านโทนก็ตามระเบียบนะครับ ผ่านโทนสู้ๆครับ จิ๊บจิ๊บ ยังไงก็มาสู้อยู่แล้วนี่นะครับหัวน้ำนะครับ ก้อนเริ่มเทิม นะครับพอหอมปากหอมคอ ได้มุมไม่ค่อยสวยนะครับ เอาละครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะไปดูกัน ว่ามันเป็นยังไง ครับสวยไหมครับ พอได้เนาะ พอได้ระดับนี้แล้วครับ ใหญ่น่าดูเลยเพื่อนๆครับชัดไหมเอ่ย ไม่ชัดก็ได้แค่นี้แหละ โอ้เกสรแทบไม่มีเลยนะครับ แทบไม่มีเลย อยากเห็นครับ อยากเห็นจริงๆ ก็เอ่ย ชัดก็ได้แค่นี้แหละครับ ขอขึ้นขานนะครับ ขออนุญาตขึ้นขานก่อน
ไม่เป็นไรเอ้ย เละไหม มาแล้วเราล่อแล้วโอ้โหเบาๆแล้วไอ้ยุมาอีกแล้ว โอ้โหมันเรียก เนี่ย แค่นั้น นี่ดู อยู่ข้างในมั้ย เอายาดิ ไปกู้ ไม่ได้ไปอ่ะ พูดหลัง เปิดนะ เป็นเที่ยวนะ อุ้มต่อยอุ้มต่อย นี่ไง เป็นตู้ ไปไหนกันไปไหม
เสร็จแล้วครับเพื่อนๆโรยเลย นอนตัวอ่อนเลยเนอะ ไป เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆลงครับ ก็หลังนี้ ต้องเอาออกหมดนะครับอยู่ข้างบ้านเขา บ้านเขาถัดไป100 เมตรนี่ไม่ถึง100 เมตรนี่เอง ต้องขอตัวลงนะครับ เราก็ลงจากต้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผ่านเบรก ขึ้นต้นนู้นเป็นไงมั่ง
ขึ้นไปสองรอบ ลงมาสองรอบเลยยังไม่สำเร็จ
ไม่สำเร็จนะครับ ไม่สำเร็จ โดนผ่านโถนอีกแล้ว สรุปแล้ววันนี้ผ่านโถนมาเอา4 ต้นเลยนะผ่านยุทธไม่เอาสักต้นเลย
เงี้ย
ฮะ
ห้าเลย
วันนี้ยอมเลยเหรอ
ยอม
เฮ้ยได้เลย
พวกแกล้ง
ฮะไม่ยังไม่ได้แกล้งอะไรเลย
พวกแกล้ง ถุงมือไม่มีมันพาพึ่งมาต่อย
โอ้ตายตายตายผ่านบิ๊กนี่ แกล้งเพื่อนซะงั้น
ดูดูดูมือ
<laughs>
ดู
ดูเอานะครับ <laughs> เพื่อนๆดูเอา
ต่อยมันขนาดนั้นแล้วผมไม่มีถุงมือนึกสภาพเอาเถอะ
โอ้
มันแกล้งไหม
ฮะมันแกล้งแล้วเนี่ย แกล้งมากเลย
มันมีถุงมือขนาดนั้นแล้วอายุธไม่มีถุงมือ
โอ้โหตายฮาแล้ว โดนก็ไปที่ถุงมือแบบนี้เลยนะครับ โอ้โห แล้วผ่านโทนจะเหลือไหมเนี่ย
ยังไม่เคยเจอ
ผ่านบิ๊กบอกว่าไม่เคยเจอไม่เคยเจอนะครับ
อายุธมีถุงมือ มันนั่งเบียดอยู่เนี่ย
เดี๋ยว เราไปขึ้นต้นที่2กันรอสักครู่ครับนั่งพักหายเหนื่อยก่อน มาอาการมันร้อนครับอบอ้าว ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ทิ้งให้ถุงมือ